เพียงแค่เปิดวาล์วแก๊สตรงนี้ กดยิง นี่ครับผม อืม อยากให้แก๊สออกมากออกน้อยแค่ไหนครับ นี่ จัดไฟได้เลยครับผมแล้วเราก็ปิดไว้ โอ้ยร้อนร้อนร้อนอุ้ยลุกหนีก่อน โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ยเนี่ยจะจุดไฟทำอะไรสักทีถ้าใช้ไฟแช็กเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยพอจุดแล้วพอลมพัดมาโดนนิ้วโอ้ยร้อนครับบางทีนิ้วพองเลยนะทำไมมันจะต้องยุ่งยากขนาดนี้ด้วยนะในการที่เนี่ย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 อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยพัดมาโดนนิ้วเราเนี่ยทำไมจะต้องยุ่งยากนะจะจุดไฟสักทีเนี่ยโอ้โห และปัญหานั้นจะหมดไปครับด้วยปืนพ่นไฟแบบทองเหลือง หรือหัวพ่นไฟนั่นเองครับผมเป็นหัวฟู่นะครับเอาไว้ใช้กับกระป๋องแก๊สที่เรามีอยู่แล้วนะครับเป็นแก๊สกระป๋องแบบแก๊สไปเราไปตั้งแคมป์อะไรเงี้ยจะมีกระป๋องแก๊สแบบนี้นะผมอันนี้ผมมีอยู่แล้วนะผมสั่งแต่ตัวหัวแก๊สปืนพ่นไฟตัวนี้มาเฉยๆนะครับผมมาใช้กับกระป๋องแก๊สที่มีอยู่แล้วแก๊สกระป๋องแบบนี้ก็มีขายทั่วไปครับนี่หัวเขาจะเป็นแบบนี้ครับมีตัวเขี้ยวรูเขี้ยวสำหรับเอาไว้ล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับว่าในตะกร้านี้มีเฉพาะหัวแก๊สแบบนี้ครับหรือปืนพ่นไฟนั่นเองครับบางท่านเรียกนะเป็นหัวทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับก็สามารถเอามาใช้กับกระป๋องแก๊สแก๊สกระป๋องที่เรามีอยู่แล้วนั้นแล้วก็ใส่เข้าไปผมนี่เห็นไหมก็จะมีตรงนี้นะ แล้วก็สวมเข้าไปครับกดเข้าไปแล้วก็บิดหมุนไปทางขวานิดนึงนะครับเขาจะเข้าล็อกของเขาแล้วนะแบบนี้เลยก็เอาไว้จุดไฟนะครับเวลาไปกางตรงกางเต็นท์ได้หรือเอาบางท่านเอาไว้ใช้ burn อาหารโอ้สารพัดประโยชน์เหมือนกันครับหรือไว้ใช้ในงานช่างก็ได้เหมือนกันครับแล้วสู้ลมด้วยนะครับต่อให้ลมแรงแค่ไหนครับเนื่องจากเขาเป็นระบบไฟพ่นหัวฟู่นั่นเองนะผมเขาก็จะสู้ลมวิธีใช้งานครับก็หมุนวาล์วเปิดวาล์วแก๊สตัวนี้ นะฮะได้ยินเสียงแก๊สไหมอ่าแล้วทีนี้เราก็กดจุดยิงตัวนี้เลยครับผม นี่นะติดแล้วติดแล้วไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นเปล่านะผม นี่เสียงไฟฟู่อยู่นะครับ โอเคนะ นี่เราจะให้แก๊สออกเยอะออกน้อยแค่ไหนครับก็จัดไฟได้เลย นี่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 น่าจะเห็นเนาะแล้วเราก็สามารถปรับได้ครับนี่ปรับรูลมเขานะครับ นี่ มองในกล้องอาจจะไม่ชัดหรือเปล่าครับสำหรับเปลวไฟอ่ะเดี๋ยวผมจุดนี่ นี่ครับผม นี่ อ๋อ <laughs> โอเคเลยนะ เห็นไหมสะดวกกว่าใช้ไฟแช็กเยอะเลยนะครับ เวลาจะปิดก็หมุนวาล์วตัวนี้ครับ หมุนปิดง่ายๆเลยนี่เป็นหัวทองเหลืองด้วยครับผมอืมและที่ชอบอย่างหนึ่งเลยครับเขามีตัวจุดตรงนี้มาอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องเอาไฟแช็กมาจ่อเพื่อจุดอันตรายเดี๋ยวไฟพุ่งมาใส่มืออีกนะครับ